ข้อที่2เนี่ยนะคะจะเป็น summation ของ 3 ส่วนด้วย n คูณด้วย n บวก2เขาไม่ได้กระจายมาเหมือนเมื่อกี้อีกแล้วนะคะแต่เขาทำให้ดูเลยว่าพจน์ที่ n ของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งพอเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็คือฟอร์มเดียวกันกับเศษส่วนย่อยนะคะดังนั้นเราก็เลยนะคะ เอาตัวเนี้ยมาพิจารณานะคะแล้วแยกเศษส่วนย่อยซะ นะคะ สำหรับครูเนี่ยคือถ้าสัมประสิทธิ์มันไม่ใช่1นะคะเราจะดึงตัวเนี้ยออกมาก่อนเพื่อทำให้สัมประสิทธิ์ข้างบนเนี่ยมันเป็น1เพราะว่ามันจะทำให้เวลาที่เราบวกลบเนี่ยมันจะง่ายนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ดึง3ออกนะคะแล้วจากนั้นหนูลองคิดดูอันเนี้ยก็จะแยกพจน์ออกมาเป็นอะไรคะเป็น n กับ n บวก2เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นกรณีนี้พอคูณไขว้กันปุ๊บนะคะ อันนี้เป็น1อันนี้เป็น1นะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นอะไรคะ n บวก2กับ n ถ้าอยากทำให้มันหายมันต้องจับกันลบกันใช่ไหมคะแต่ว่าพอลบกันเสร็จแล้วแทนที่มันจะเหลือเท่ากับ1มันกลับเหลือ2ไม่เป็นไรค่ะถ้ามันเหลือ2 2ก็คือเกินทำยังไง2ถึงจะหายแล้วได้เท่ากับ1เราก็หาร2นะคะเพียงแค่นี้ตัวนี้ก็จะเป็น1แล้วดังนั้นตัวข้างในนะคะก็จะได้1ส่วน n ลบด้วย1ส่วน n บวก2เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปทำการหาพจน์ที่ a1 จนกระทั่งถึง an ตอนนี้นะคะ a1 เราจะได้มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน2นะคะคูณกับ1ลบ1ส่วน3เมื่อ n เท่ากับ1นะคะแทนค่า n เท่ากับ1เพราะฉะนั้นเลยได้1ลบ1ส่วน3 a2 นะคะยังคงมี3ส่วน2อยู่ข้างหน้านะแล้วก็เป็น1ส่วน2ลบด้วย1ส่วน4นะคะ a3 ค่ะก็จะเป็น1ส่วน3ลบ1ส่วน5ลองสังเกตดู อันเนี้ยถ้าเราเอา2พจน์ติดกันนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามันมาบวกกันซึ่งถ้ามันบวกกันมันควรจะมีพจน์ซ้ำกันแต่มันไม่มีเพราะฉะนั้นให้คุณดูพจน์ถัดไปโอ้กว่าจะเจอกันมันห่างกัน1พจน์นะคะ1พจน์มีพจน์คั่นกลางเพราะฉะนั้นลองดูที่ A4 นะคะเห็นไหม1ส่วน4มาเจอกันที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะต้องห่างกันนะคะอย่างน้อย1ชุดนะ ดังนั้นนะคะพจน์ที่ n อ่ะเราก็ต้องมี n ลบ1ด้วยนะคะแล้วก็พจน์ที่ n ค่ะ พจน์ที่ n ลบ1ไม่ต้องงงนะเราแค่แทน n ด้วย n ลบ1เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้แทน n ด้วย n ลบ1มันก็ต้องเป็น n บวก1เพราะว่าคุณดูนะคะมันเพิ่มกันทีละ1เท่านั้นถ้าตัวนี้เป็น n บวก2ไอ้นี่ก็ต้องเป็น n บวก1ไอ้นี่เป็น3เป็น4ถ้าตัวนี้เป็น n ตัวนี้ก็ต้องเป็น n ลบ1นะคะเพราะฉะนั้นไม่งงนะอ่ะทีเนี้ย เราจะเห็นว่าเรามีตัวร่วมทุกตัวเลยคือ3ส่วน2นะคะ3ส่วน2ถ้าเราอยากหา Sn เราก็จะต้องดึง3ส่วน2ออก นะคะ ดึง3ส่วน2ออก แล้วก็นะคะทำการบวกกันเฉพาะ ในวงเล็บนะคะ เรามาดูนะคะว่าเราจะ บวกกันได้ยังไงบ้าง ตัวนี้ค่ะ ลบ1ส่วน3ตัด1ส่วน3ลบ1ส่วน4ตัด1ส่วน4แสดงว่าลบ1ส่วน5ต้องตัดตรงตามแถวนี้แหละ และลบ1ส่วน6ต้องตัดตามแถวนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเฉียงแบบนี้เนี่ยมันจะได้ว่านะคะ เพราะฉะนั้นพจน์เนี้ยนะคะมันจะถูกตัด พจน์นี้มันจะถูกตัด นะคะ ดังนั้น Sn นะคะก็คือผลบวกตั้งแต่ a1 ถึง an จะมีค่าเท่ากับดึง3ส่วน2ออกนะคะ แล้วเป็นผลบวกสำหรับ2พจน์หน้าของ a1 กับ a2 และเป็นผลบวกนะคะที่เป็นผลลบนะ ของ2พจน์หลังของพจน์ที่ n ลบ1กับพจน์ที่ n ค่ะ ดังนั้น Sn นะคะจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นบวกนะคะ แต่2พจน์หลังเป็นลบ เพราะว่าเขาอยู่ด้านหลังนะคะ จากนั้นทำการเทคนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น อนุกรมอนันต์ เราก็เลยทำการ take limit เข้าไปนะคะ เมื่อเราทำการ take limit ปรากฏว่านะคะ เฉพาะพจน์นี้ 1 ส่วน infinity ได้ 0 ตัวนี้ 1 ส่วน infinity ได้ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตของเราจะเหลืออยู่แค่นี้เท่านั้นเองค่ะ เหลืออยู่แค่นี้นะคะ ทำการแทนค่าซะ เพราะฉะนั้นข้างในได้เท่าไหร่ ได้3ส่วน2คูณกับ3ส่วน2ข้างนอกนะคะ จึงมีค่าเท่ากับ9ส่วน4ลิมิต Sn ใดก็ตามที่หาค่าได้จะสรุปว่าเป็นอนุกรมลู่เข้านะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่3 คราวนี้เราขยับนะคะ เราขยับ ให้หน้าสัมประสิทธิ์เนี่ย มันไม่ใช่1 แต่ไม่ว่ายังไงมันก็ยังเท่ากันอยู่ดีอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวล ดังนั้นเราเอา an มาพิจารณานะคะ เราแยกเป็นเศษส่วนย่อย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะ เราดึง3ออก สัมประสิทธิ์ข้างบนเป็น1 แล้วเราก็คิดเหมือนเดิมอะค่ะนะคะ ก็แยกออกมา ตัวหนึ่งเป็น 2n ลบ1 ตัวหนึ่งเป็น 2n บวก3เพราะฉะนั้นคุณคูณไขว้ขึ้นไปค่ะ คูณไขว้ขึ้นไป อันนี้เป็น1 เป็น1 เพราะนั้นคุณจะได้ 2n บวก3 ลบด้วยวงเล็บนะคะ 2n ลบ1 ถ้าข้างหลังมีมากกว่า1พจน์ กรุณาใส่วงเล็บด้วย แต่คุณสามารถลบกันได้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยคุณจะได้ว่า 2n กับ 2n มันลบกันได้ ค่าคงที่นะคะ ตัวนี้3 แต่ตัวนี้ลบด้วยลบ1 แสดงว่ามันบวก1ค่ะ ก็กลายเป็น4เพราะฉะนั้น 4 ตัวนี้มันก็เกินจาก1ใช่ไหมคะ อยากให้มันเป็น1 ก็หาร 4 ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นพจน์ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือ an เพราะนั้นทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปหาพจน์ที่ a 1ถึง an จากอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอ n เป็น 1 ตัวนี้ได้ 1 นะ แต่ตัวนี้ได้ 5 นะคะ พอ n เป็น 2 คราวนี้มันห่างทีละ 2 นะ ตัวนี้เป็น1ส่วน3อันนี้เป็น1ส่วน7นะคะ a 3มันจะได้1ส่วน5ลบ1ส่วน9 a 4ได้1ส่วน7ลบ1ส่วน11นะคะ เพราะฉะนั้น a ที่ n ลบ1ก็จะเท่ากับนะคะ3ส่วน4 1ส่วน 2n ลบ3ลบด้วย1ส่วน 2n บวก1 an ก็จะมีค่าเท่ากับนะคะ1ส่วน 2n ลบ1ลบด้วย1ส่วน 2n บวก3ไม่ต้องงงนะคะ หนูรู้อยู่แล้วว่าพจน์ที่ n น่ะมันหน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นพจน์ที่ n ลบ1นะคะ ตัวเนี้ยหนูก็แค่แทนค่านะคะ แทนค่า n แทนค่า n ด้วยนะคะ n ลบ1แล้วลบ1ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นอะไรคะ 2n อันนี้เป็นลบ2ลบอีก1ก็เป็นลบ3แบบนี้ค่ะ เพราะนั้นไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นข้างนี้ก็เหมือนกัน ก็ไปเอา 2n บวก3ตัวนี้ค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นแทน n ด้วย n ลบ1เดี๋ยวมันก็จะได้ 2n บวก1เองนะคะ จากนั้นนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าต้องเอาตัวเนี้ยพวกเนี้ยมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ลบ1ส่วน5ตัดนี่นะคะลบ1ส่วน7ตัดนี่ เพราะฉะนั้นมันจะมีความห่างกันนะคะ2พจน์หน้าค่ะ ดังนั้นข้างหลังก็ต้องเป็นของ2พจน์หลังนะคะ เราก็เลยได้ Sn ค่ะ มีค่าเท่ากับนะคะ3ส่วน4คูณกับ1บวก1ส่วน3นะคะ ลบด้วย1ส่วน 2n บวก1และลบด้วย1ส่วน 2n บวก3ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น take limit Sn เข้าไปนะคะ ทั้งสองข้าง เราก็จะได้ตัวนี้ค่ะ เป็น 0 ตัวนี้เป็น 0 ดังนั้นลิมิตของเราจะเหลือเพียงแค่นี้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้1บวก1ส่วน3เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่าไหร่คะ4ส่วน3เพราะนั้น4ส่วน3คูณ3ส่วน4จึงมีค่าเท่ากับ1นะคะ ดังนั้นจึงเป็นอนุกรมลู่เข้านะคะ